สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลและนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ เครกโฮปนักข่าวจากเดลี่เมลสายข่าวนิวคาสเซิลครับ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมข้อเสนอสำหรับการขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์อีแซคและเราเข้าใจว่าเขาต้องการย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์ด้วยเช่นเดียวกัน แหล่งข่าวอ้างว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะมีเงินทุนเพียงพอที่จะทำข้อตกลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากขายลุยส์ดิอาซหรือดาร์วินนุนเยสหรือทั้งคู่ออกไป ผู้เล่นหลายคนในทีมได้หารือกันถึงสถานการณ์ของกองหน้ารายนี้ในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังจากที่เราเปิดเผยว่าเขาต้องการย้ายออกจากเซนต์เจมส์พาร์ค บางคนมองว่าการย้ายทีมของเขามีแนวโน้มมากขึ้น มีการคาดการณ์ว่าที่สิงคโปร์อาจมีการย้ายทีมครั้งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลโลก ช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวราว 150 ล้านปอนด์เลยทีเดียว Source from Craig Hope Daily Mail รายงาน แกรแฮมเบลลี่ผู้สื่อข่าวจาก TBR Football เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับกองหลังเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตำแหน่ง แต่จะไม่ใช่มาร์คเกฮี แนวรับของคริสตัลพาเลซที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันในเวลานี้ หงส์แดงมีแผนที่จะทำการเสริมทัพอีกครั้ง และเป้าหมายของพวกเขาก็จะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง แต่นั่นจะไม่ใช่เกฮีที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ในเวลานี้ เนื่องจากว่าราคาค่าตัวของเขาค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลที่พาเลซตั้งเอาไว้ คาดว่า 40-45 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาแค่เพียง 1 ปีเท่านั้น และผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลต้องการก็คือ ผู้เล่นที่สามารถเล่นได้หลาย ๆ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและฟูลแบ็กด้วย และที่สำคัญพวกเขาต้องการผู้เล่นอายุไม่เกิน 23 ปี แต่มีประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่มาพอสมควรแล้ว และเล่นอยู่ในลีกชั้นนำของยุโรปอีกด้วย Source from Graham Bailey TBR Football Rousing the Kop รายงาน การมาถึงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เรอัลมาดริดไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ และนั่นก็สร้างความกังวลให้กับทีมงานสตาฟโค้ชเป็นอย่างมากแล้วในเวลานี้ สถิติการป้องกันตัวแบบ1ต่อ1ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ชาบี้อลอนโซกุนซือของทีมราชันชุดขาว นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว และตอนนี้พวกเขากำลังพยายามหาทางแก้ไข และทำงานร่วมกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเพื่อทำการแก้ไขในจุดนี้ให้ได้ ก่อนที่ฤดูกาลจริง ๆ จะเริ่มต้นขึ้น Source from Diario G รายงาน ลิเวอร์พูลกำลังติดต่อกับบาเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับการย้ายทีมของลุยส์ดิอาซลิเวอร์พูลยังไม่ยอมรับข้อเสนอครั้งที่ 2 จากบาเยิร์นมิวนิกสำหรับลุยส์ดิอาซกองหน้า แต่ทั้งสองสโมสรยังคงติดต่อกันเกี่ยวกับการย้ายทีมที่อาจเกิดขึ้นได้ ดิอาซเป็นเป้าหมายสำคัญของบาเยิร์นแชมป์บุนเดสลีกาในช่วงซัมเมอร์นี้ และลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอแรกมูลค่าประมาณ 59 ล้านปอนด์ไปแล้ว บ่ายวันพุธมีรายงานว่ามีข้อเสนอครั้งที่ 2 มากกว่า 67.5 ล้านยูโร หรือ 58.8 ล้านปอนด์ โดยคาดว่านักเตะชาวโคลอมเบียจะเซ็นสัญญา 4 ปี อย่างไรก็ตาม This is Anfield เข้าใจว่า ในขณะที่ทั้งสองสโมสรยังคงเจรจากันอยู่ ยังไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆเกี่ยวกับข้อเสนอใหม่เข้ามา บาเยิร์นยังคงเจรจาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับข้อตกลงสำหรับดีอาซโดยนักเตะเปิดกว้างอย่างชัดเจนว่าจะย้ายไปร่วมทีมเยอรมัน ดีอาซยังคงอยู่กับทีมลิเวอร์พูลที่ฮ่องกง และได้ร่วมฝึกซ้อมอย่างคึกคักที่ไคตักสปอร์ตพาร์คเมื่อเช้าวันศุกร์ เขาไม่ได้ลงเล่นในเกมที่เอาชนะเพรสตัน 3-1 ซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่อง และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มสโต๊ก 5-0 แบบปิดสนาม ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเดินทางไปตะวันออกไกล ลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธการติดต่อตั้งแต่แรกจากทั้งบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิก โดยยืนยันว่าหมายเลข 7 ของพวกเขาไม่ได้มีไว้ขาย อย่างไรก็ตามขณะนี้พวกเขายังคงเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งดูเหมือนจะต้องการข้อตกลงอย่างมากหลังจากได้เลือกกองหน้าระดับท็อปคนใหม่ เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของพวกเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ ไมเคิลโอริเซ่ เซตนาบรี และคิงสเลย์โกแมน ล้วนเป็นตัวเลือกริมเส้นของแฮร์รี่เคน ขณะที่ไบรอันซาลาโกซากองหลังที่กลับมาจากการยืมตัวก็อาจตัดสินใจได้ ขณะนี้ข้อตกลงสำหรับนิกโวทาเมเดกองหน้าของสตุตการ์ดกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ แต่การล่าตัวดีอาร์สนั้นจะแยกจากการเคลื่อนไหวของนักเตะวัย 23 ปีนี้ อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะ 26 ธันวาคม 2565 อเล็กซานเดอร์ อีซักลั่นอยากย้ายซบลิเวอร์พูลเท่านั้น ส่วนทันมินได้ข้อเสนอจาก LAFC วิกเตอร์โยคาเรสจ่อเปิดตัวกับอาร์เซนอล ขณะที่เดอปอย้ายร่วมทัพอินเตอร์ไมอามี่อย่างเป็นทางการ แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับเบอร์ลี่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูฝีมือดีชาวอังกฤษกลับสู่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมที่ราคา 27 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,188 ล้านบาท อเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าคนสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เพิ่งร้องขอต้นสังกัดย้ายทีม ต้องการย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลเท่านั้น โดยไม่สนใจจะเปิดการเจรจากับอัลอิลานเชลซีหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วิกเตอร์โยคาเนสยอดดาวซึงชาวสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอนที่เพิ่งปิดดีลย้ายซบอาร์เซนอลจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่ต้นสังกัดใหม่วันพรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะ แอสตันวิลล่าปฏิเสธข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หวังจะขอยืมตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาไปใช้งาน เซนเน่แลมแมนนายทวารชาวเบลเยียมของรอยัลแอนเวิร์ปเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหลักที่ปีศาจแดงกำลังให้ความสนใจ นิโคลัส แจ็กสันกองหน้าชาวเซเนกัลของเชลซี มีความต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าปีศาจแดงไม่ได้เตะทั่วยุโรปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง มี 3 สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่กำลังให้ความสนใจจะเซ็นสัญญากับสเตปานออเตกาผู้รักษาประตูชาวเยอรมันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ คัลลัมวิลสันกองหน้าจอมเก่าชาวอังกฤษที่ปัจจุบันเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังหมดสัญญากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว LAFC ได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้ซนฮึงมินกองหน้าดาวดังชาวเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์พิจารณาเรียบร้อย โดยพวกเขามองซนเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ในโปรเจกต์ระยะยาวของทีม ขณะที่ตะไก่ทองเปิดทางให้กัปตันซนตัดสินใจอนาคตด้วยตัวเอง บาเยิร์นมิวนิกกลับมาเจรจากับลิเวอร์พูลอีกครั้งสำหรับดีลขอซื้อตัวลุยส์ ดิอาซปีกจอมพลิ้วทีมชาติโคลอมเบีย แต่ยังไม่มีข้อเสนอรอบใหม่ให้หงส์แดงพิจารณา
อเลฮันโดร กานาโชปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกคนที่บาเยิร์นให้ความสนใจ และได้มีการติดต่อสอบถามปีศาจแดงเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเป้าหมายหลักของดาวเท้าจอมพลิ้ววัย 21 ปีนี้ก็คือ การอยู่ค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไป ขณะที่อันโตนีปีกจอมลีลาเลือดแซมบ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังได้รับความสนใจจาก 2 สโมสรซาอุที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ